ดีครับผมเนาะสวัสดี FC ครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมงานมหาเฮงครับผมเนาะเอาพี่น้องหลังจาก แนวทางลาวพัฒนาหลวงพี่แขกแตกไปพี่น้องเนาะ94ตรงๆพี่น้องเนาะ แต่ว่ามือวัดพุธเป็นให้5694 4ตัวแตกเลยพี่น้องเด้อเล่นน้ำมา94เอามือนี้ ตามต่อเลยพี่น้องด่วนๆกันเลยทีเดียวเนาะเป็นตัวใดรอติดตามไปพร้อมๆกันครับ โอ
ไปว่า
้
มันสิเตะคนอยู่เด้ที่ส่ง ไป
5694ติ
เว้า กันอยู่มื้อนั้นเนาะ
โอ
เออหา6 9 4ได้ดิ
้
บ่ปล่อยตัวใดบ่ปล่อยแต่94อยู่นี่บ่ติ
5694
โอ้ย
เออวันที่เตะคนบ่คิดว่าสิเตะคนสี่ตัวเลย้
โอ
โอ้หา6 9 4กันเลยแหละ
ต่ำ4ตัวเลย
แตกสี่ตัวแล้วคันเป็นปล่อยสุดนั่น
โอ้
โอ
เออ้ ก็เว้าให้ฟังอยู่เนาะ
เออ
ตั้งแต่ว่าหั่ง ว่ามันสิเตะคน
เออ
อืม
เฮ็ดเบิดขึ้นติ
หวายเบิดขึ้นแล้ว
อืม
โอ้สุดล่างตา
หวายล่างตาสำเร็จอยู่
สุดล้างตาพี่น้องเนาะ
เศร้าปวดตาเลยล่ะ
ล่าง
บอกแล้วตอนที่ล่างตาให้สะดอก
โอ้94พี่น้องเนาะ
จัง
เออ
นี่
คักปานนัง
พี่น้องเห็นบ่นี่
คักปาน เอา
เห็นบ่น่ะ
ต่างบ่
บ่เห็นบ่
โตถือกันหลายตัว
เฮ้อ
ถือกันหลายแล้วโทรมาเมื่อนั้นตั้งแต่4 โมงเนาะมาตั้ง
โอ้โธ่
โอ้
ว่ากัน94กับ08นี่แหละว่าน้ำสุดล่างตา
โอ้
โอ้เขาเจ้าก็ได้หลายอยู่เด้
โอ้อืม
โอ้
หลายอยู่ขนาด
เอาดีใจนำผู้ใดได้โชคนำหลวงพี่พี่น้องเนาะเอาก็อย่าลืมคิดฮอดคิดถึงเพิ่นเด้อ เนาะเอามื้อนี้มาใหม่
เอา
อืม
พี่น้อง
เนี่ย
มาใหม่
เอาไม่
มาไหม
เอาตามแล้วพี่น้องเอ้ย
โอ้ โอ้
เอาไม่ก็ตามไม่เลย
เพิ่นว่า
วันพุธดีบ่
ว้ายกวนฮอดรัฐบาลไทยนี่แหละพี่น้องเอ้ย
โอ้
เอาจ้อๆกันเลย
จ่อเลยบ่
ขึ้นกับเฮ็ดเด็กคือกันแล้วคือ
เฮ้อ
โอ้
ต่อเนื่องเลยล่ะ
เด็กอีกแล้ว
มื้อคืนนี่
แต่ว่าวันพุธบางหันสามตัวเด้
โอ
เฮ้อ้
วันพุธบางหันมันแตกสามตัวโต๊ดดิเห็นป่ะ
เออ
โอ้
469
อืม
964
เออสามตัวโต๊ดวันพุธคือกัน
ออก 946นะ
บาดนี้ก็วันพุธอีกที่หมื่น
อ้าวพุทธจับตาตัวนี้
โอ้ พูดงวดก่อนพุ่นสามตัวสลับสามตัวตด
สามตัวโต๊ดแล้ว
ปาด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 
ปาดโทษ
โอ้พุธ
<laughs> มื้อกับวันพุธอีกบัด
พุธสลับสามตัวต้นวันจันทร์สองตัวตรงๆปัดโธ่
คักบ่
เอา
วันพุธสิฮอดนี่อีก สี่ตัวบัดนี่
เดี๋ยว
โอ้
จะมาได้ฟอดดิบอยู่บนเนาะ
เออ สิเดี๋ยวมาฟ้อนใส่อีกบัดนี่
โอ้
ฟอดดิบคือเก่าแล้ว
ฟ้อนดิบๆเดี๋ยวมันแซ่บดี
หนึ่งจด รถ
ออกมาครบรอบพอดี
อืม
อ้าวสามตัวแตกเคยแตกพี่น้องสำหรับวันพุธนี่ อย่าพลาดเด็ดขาดครับผม
อืม
เนาะ มานำบ่ฮอดที่บ่มาบ่ให้เด้อเพิ่นว่า
เออ
เอา FC เอ้ยเขามาเบิ่งเด้อเขามาเบิ่งเด้อ
ได้แต่ผู้มา
เขามาเบิ่งเขามาเบิ่ง
อืมมีแต่เบิ่งซื่อๆได้อติ
เบิ่งซื่อๆเด้อ
โอ้ โทษสิมาฮอดเห็นบ่นี่ตาขนมา
โอ้ยทางอย่างมืดตึ๊บเลยเนาะ
มากับฝนเป็นล่ะโอ้
หนทางนี่มืดตึ๊บเลย ปัดโทษปัดโทษ มาคักมาแข่งกันระบาดนี่
เอา
วันพุธที่14
มี วันพุธที่15บ่
โอ้
เออพุธที่15
วันพุธที่15พี่น้อง
15
อืม
15
อ๋อ
โอ้
วันพุธที่15
เขียนไหมนั่นแน่มันลืม
อืม
เอา
จดด่วนพี่น้อง
เอาสี่ตัวสี่ตัวก็หลด
โอ้
เอา
มันมาเสียวทั้งสองเด้งสามเด้งสี่เด้งไปเลยบ่
เออ 3269หลด
โอ้
ทำหันมาแล้วพี่น้องบ่ลังเลเลย
สี่ตัว 3269
อืม
นั่นละ เลข
69จะไปเขียน96เป็นหยัง
อืม
ผู้ใหญ่นี่
อืม
6969 3269
69ติ
6 6 9โอ้ยฟังน้ำกันอยู่
3269 นี่เลขสี่ตัวเลขสี่ตัว
ยังจะไปสลับให้เพิ่นอยู่
สามตัวกับ 269 เออ
มาเล่าอยู่เลยน่ะ
เออ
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 มันเป็นจังไดกันอยู่ดิ
เออผ้า
จังว่าจังว่า
เออ
รวยเนาะผู้เฒ่าผ้ารวยเนาะ
เออ
สามตัวกับ269เหรอโยม
เออ
โอ
เออ
269เอาเขียนไว้แล้วละ 36
้ บรรยากาศพี่น้อง
เออ
329
ก็
นั่นละนั่นละมันติดตาม
อืม
มันนั่นละเออ
สามตัวแตกนั่น
เออ
สามตัวแตกนี่วันพุธ
เสี่ยวซี่เห็นวันไหนกันจังวะ
โอ้เดี๋ยวเอาซี่เลยบ่ค่ะ
เออซี่ตัวเนาะเอาซี่แล้วเนาะ
อืม
มันจะได้ซี่แล้วได้วังหันเนาะ
โอ้
โอ้โท
ตัวได้ก่อนส
ว่าคันเป็น เอาว่าโซไข่ได้เต็มเต็
อืม
ามตัว 269 บ่
มเต็มพิกัด
อืม
เออ
3269
เออ
3269
เออสามตัวไหม
สามตัวก็269
ฮะ
269
269พี่น้อง
บ่เป็นหยังตัวนี้เขียนเพื่อไว้ซื่อหรอก
จะได้สองตัวกะ
269
หัวเก่า
เออ
ถึงแล้วนั่น
อย่าลืมเด้อ
เก้า อีกตัวนึงก็เจียว932ซะ
โอ
ใหญ่แล้ว
้
932เออเก้า
เออ เอานี่มากลับอีกแล้ว329
สาม
เออ
สองนั่นละแล้วก็สองตัวก็สิเอา69กับ32นั่นละ
เอา
69กับ 32มีเท่านั้นเบิด
งบ
อืม
เรียนซ้ำกัน
เก้า สามสอง้
โอ
ตัว
อ่า
เป็น
คิดว่าที่เขาอีกอยู่ดอก
อืม
วันพุธนี่เคยสามตัวแตก
สามตัวแตกพอบเด้อสามตัวสามตัวโต๊ดวันพุธบางหัน แตกที่469อ่ะนะ
แตกหลายรอบอยู่นี่นี่
อ๋อ เอามันลง69ก็อีกตัวหนึ่งวันพุธเนาะ
โอ้
เออ
69ตัวเก่า
ว่าพุธหัน
694 496 อยู่นี่บ่
469 มันออก
ค่ะ ค่ะ
เออ
946บาทนี้ลงมาเป็นสาม
ม อืม
ลงมาเป็น 269 269 269 932แต่ว่าเลขงามดิ
อื ม หืม
เลขงาม
เด็กงามอยู่
เลขงามเลยสุดงามถือว่างาม
คัดหลายรอบแล้วบ่คะเนี่ย
ขัดยางคักอยู่
ยางคักเลย
ขัดยางคัก
เรามันจะเด้งหลายเด้งเด้สองสามเด้งสี่เด้งทั้งบนทั้งล่างทั้งสามตัวทั้งสี่
อืม
สิเอาให้ได้
ตัวได้พ่อเอ้ย
อืม
สิเอาให้ได้แยกว่า
โอ้
เออ
ย
วันพุธที่7เนี่ยที่ตัวแตก
อืม
ง่าย
เออ
เกือบไปแล้วล่ะโอ้ยคันบ่เอะใจเด้อโอ้ยว่ะ
อื ม
เออ
เฮ็ดอยู่สิเตะก้นเลขเตะก้น
มาดูคือเป็นสีงามแท้
อื
เออมันบ่มีฮอดสี
ม
เออ
สีเบิด
เอา
เออ
เฮ็ดอะไรล่ะบัดนี้เอาล่างๆก็ได้ดอกบ่เป็น
เอาพี่น้อง
เออ
นั่นดอกเลขมันมีสองคู่นึงดอกเด่นเบิด
นี่สองคู่งามๆนี่พี่น้องเอ้ย
น่ะ
เออมันเด่นเบิดทุกอันเลย
อ่า
มันเป็นเลข4ตัวเด้
อื
นั่นละมันเป็นเลขเด่น
ม
เด่นอยู่แล้วล่ะว่า
เออ
อืม
นั่นละ
อ้าว
อืม
มีซ้ำนี่เพิ่นว่าเบิด
เบิดมีเท่านั้น
เออ
โอ้ย
หัวใหญ่
บัดนี้มันสิแตกบ่4ตัวบัดเฮา
โอ้
มันต้องได้ละแหม
อืม
อื
เฮ็ดอย่างเดิกเนาะ
ม
โอ้เฮ็ดอย่างเด็กเลยอ่ะ
ขัดอย่างคัก
คักก็รอบเบิ่งหนึงอีกเบิ่งหนึงก็ว่ามันคักแล้วติ
คักว่ากันก็ได้ก็คักคือกัน
อื
ต่อเนื่องเลยล้างตาต่อเนื่องเลย
ม อ่า ล้างตาต่อเนื่อง อืม
<laughs> ก็จะมันออกตรงกับว่าเก่าซีก็ได้
อื
เอ้
ม
ย
คือสิออกตรงๆอีกหกเก่า
อืม
แต่ว่าคัดหลักมันนำเด้
ครับ
คัดหลักจับหลักนำนี่
อ
จับหลักร้อยหลักืพันหลักนั่น400งวดพุ่นเนาะ
ม หือ
400งวดพุ่นนี่จับหลักไล่กันลงมาทวนขึ้นหลัง
ที่ เอามาคัดอยู่ที่อาจารย์
เอามาขัดมาจับเสื้อสี
อืม
มาได้บัดนี้
อืม
เอามาแล้วมากับสายฝน
อ้าวอยาก
สามตัวสี่ตัวแตกคำโค้งเนี่ย
อยากสลับก็สลับเอาเด้อพี่น้องเด้อ
สลับออกก็ได้มีเลข4ตัว
อ่า อ่าสลับเอา
เลขมี 4ตัว
ชุดงบหน่อยเนี่ยบ่
วิ่นเอา
สุดงบหน่อยกับงบหน่อยกับมีเท่านั้น69กับ32กันละรถจับหลักให้แล้ว
อืม อืม
อ้าว32นี่เลขอยู่แม่ตะเคียนเด้
อุ้ย
หืม
เนาะ
เออ
เราก็เลขนายกอีกนี่บัดนี้
เออ
ไหว
วาย
เมื่อเป็นสิมางวดนี้ทำวละบัดนี้
วาย
น่า
ว้ายจะบ่ได้ฟอดนี้มีบนโลกบัดนี้
อ่า เออ
บอกว่าเอาแค้นมานำเอาแค้นมานำ
อ่า
โอ้ยบ่ยากดอกฟ้อนดิบก็ได้
อืม
เอาแค้นมานำเอาแค้นมานำซั่นดอกโอ้แม่นอีหลีล่ะโอ้ขึ้นได้ตะล่ะ
อ่า อืม หือ
ขอให้แตกก็มาวะ
ว่านเขาเจ้าว่าสิยกมาให้อยู่โอ้เดี๋ยวข้าให้เขาเจ้าบวงสรวงก่อนเขายกซั่นดอก
เออ
มันมาไถมันมีเมโคเด้
โอ้
โอ
โอ
มันมาไถ้เราไถอยู่เนี่ยพอดี
อืมอืม
เพิ่น
อ่า
เห็นเราผู้เพิ่นมันเลียมันเรียนเรียบ่ขาด
เออ
อ่า
เพิ่นได้เลียเคียงเลียเพิ่นเด้งมันควรกลุ่มเลยเราเศร้าเลยว่าซั่นของแท้
โอ้ ควนคุณเลยเจ้
โอ้
เราพูดเราเรียนแล้วว่าวัน
โอ้โต
เราเสียเอาเนี่ยเราวันไม่อย่างเราตัดหากันบ่เห็นห้อยตัด
อ่า อ่า
เออ
ควนกลุ่มเลย
โอ้เลื่อยโคตรกลุ่มเลย
โอ้ เลื่อยควนกลุ่มแล้วเราเศร้าเลยของเนี่ยนี่เราว่า
โอ้ถอด
ยังวันได้ยุ่งสั่นเลย
แกนคักเตี้ย
เออ
ว้าย
เอาบ่ได้เลยเตี้ย
ว้าย เอาบ่ได้เลย
โอ
เออ้
โอ้แห้งเติบอยู่ดี
อ่า
โอ้แม่นอีดีเลยเนาะ
อ
แห้งแห้ง
ืม
ขนาดว่าตั้งเลื่อยไว้นี่เออเลื่อย
อืม
เลื่อยเครื่องดิเลื่อยเครื่องเลื่อยจนควนหมดนี่ควนกลุ่ม
แค่
อ่า
เลยเราเศร้าเลยเราโอ้ยเอาบ่ได้เราวาง
อื ม
อันขวดนี่มันใหม่ไหมบ่คือเลื่อยตัว
ซั่น
อืม
เลื่อยมัน
มันควนขึ้นเลยล่ะมันควนไม้คือมันจังได๋บุนี่มันควนขึ้นเลยควนขึ้นกลุ่มเลยเราเศร้าเลย
โอ้ เออ เออ
ได้เศร้าเลยติค่ะ
เราบ่เอาเลยเราว่า
โอ
โอ้ยของแท้ที่เราว่า
เออ้
เออ
โอ้เจอของแท้ ถอดเลื่อยเลย
เอาตามนั้นนะพี่น้องเนาะ
ถอดเลยเศร้าเลี้ยต่อ
เออ
เรา
เลย
เออ
ได้ทำนั่นล่ะค่าอยู่นั่นล่ะ
วันพุธที่ 15ได้อพี่น้องเด้อก่อนรัฐบาลไทยเนาะ
เออ
แต่ว่าก็ฝันเจียวเราอยู่ดิ
หลวงพี่แขกครับผมเนาะเฮงๆ
ฮะ
ฝันเจียวว่าเห็นเรือ
ปังๆครับผม
เรือ
เนาะ
เป็นเรือฝ่าพาดิ
เรือฟ้าผ่า